วิชาที่มอ.จัดสอบจะแยกเป็น3ชุดนะครับท่านอาจารย์ คือเรียกว่าชุด A และชุด B ชุด C ชุด A นั่นคือสอบแล้วเน้นนักเรียนที่จะไปต้องการจะไปเรียนคณะสาขาที่เป็นด้านวิทยาศาสตร์แท้ๆเช่นแพทย์พยาบาลเภสัชทันตะ วิทยาศาสตร์อุตสาหกรรมเกษตรวิศวะอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นสายวิทย์แท้ๆนักเรียนต้องสอบถ้าอยากจะไปเรียนด้านนี้นะต้องสอบชุด A แต่ถ้าเป็นสายศิลป์ภาษานะครับสอบชุด C ถ้าเป็นนักเรียนที่ศิลป์คำนวณเป็นศิลป์นะแต่ว่าแก่คำนวณนิดนึงอยากจะเรียนคำนวณมากขึ้นก็สอบชุด B เพราะฉะนั้นแต่ละคณะแต่ละสาขาของมอ.ก็จะกำหนดไว้ว่าสาขาวิชานี้จะรับนักเรียนที่ใช้วิชาชุด A หรือชุด B หรือชุด C และจะรับจำนวนเท่าไหร่ก็จะมีบอกไว้ในนั้นนะครับเพราะนักเรียนต้องตัดสินใจว่าเขาจะสอบชุด A หรือชุด B หรือชุด C ชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้น ทีนี้เมื่อเด็กต้องสอบชุดใดชุดหนึ่งจะมีผลยังไงกับเด็ก ผลก็คือว่าถ้าเขาตัดสินใจสอบชุด A พอตอนเลือกคณะเขาจะไปเลือกคณะที่ใช้วิชาชุด B ไม่ได้ เพราะว่ามีวิชาไม่ครบถูกไหมครับเพราะเด็กนั่งสอบชุด A วิชาที่ใช้ในชุด A มีวิชาอะไรก็ต้องใช้วิชานะ ถึงเวลาเลือกคณะก็ต้องเลือกคณะที่ใช้ชุด A ด้วยเพราะฉะนั้นเด็กต้องรู้ตัวล่วงหน้าตั้งแต่ตอนสมัครสอบชุดวิชานะครับว่าเขาปรารถนาจะไปเรียนสาขาอะไรและสาขาเหล่านั้นที่เขาปรารถนาจะไปเรียนต้องใช้ชุดวิชาเหมือนกัน อยู่ดีๆสมมติว่าเด็กศิลป์อย่างเงี้ยศิลป์คำนวณ อยากจะเรียนหมออย่างเงี้ยไปสอบชุด A ได้ไหมสอบชุด A ได้ แต่เรียนหมอไม่ได้ เพราะว่ามีหน่วยกิตไม่ครบ ตามคุณสมบัติที่คณะกำหนดว่าต้องเรียนคนที่จะเรียนหมอต้องเรียนวิทยาศาสตร์มาไม่น้อยกว่า22หน่วยกิตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อแม้อื่นๆไปล็อกเด็กอีกทีนึงเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่าเด็กอยากจะสอบข้ามสายได้ไหมได้แต่ต้องดูตัวเองด้วยว่าสายที่ตัวเองจะข้ามไปนั้นตัวเองมีคุณสมบัติที่จะไปเรียนได้ไหม เราจะทำระบบเดียวกับสทศ.ก็คือเด็กเข้าไปในออนไลน์ก็ไปปริ้นใบนี้ออกมาใบเดียวแหละว่าเคยสอบที่ไหนไม่ต้องไปติดรูปอะไรด้วยนะพิมพ์ใบแจ้งสถานที่สอบห้องสอบอะไรเด็กถือใบนี้ไว้ แล้วเวลาเข้าห้องสอบให้เด็กเอาบัตรประชาชน หรือบัตรนักเรียนหรือบัตรอะไรก็ได้ที่มีรูปถ่ายที่ออกโดยราชการเอาไปคู่แสดงอย่างเงี้ย แบบเดียวกับระบบ โอเน็ต แบบเดียวกับสทศ.เพื่อเด็กจะได้คุ้นเคยกับระบบไง เวลาเขาไปสอบ โอเน็ต สอบแกดแพทก็จะได้เป็นรูปแบบเดียวกันหมดแกจะได้ไม่ลืมไม่วุ่นวายนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เราไม่ต้องเราตัดเรื่องการส่งบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบให้โรงเรียนเราไม่มีให้เด็กไปปริ้นเอาเองแล้วถึงวันสอบก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นพร้อมกับใบนี้นะฮะ หลังจากสอบสัมภาษณ์เสร็จวันที่2มอ.ประกาศชื่อใครที่มีสิทธิ์ได้รับคัดเลือกเบื้องต้น ต่อจากนั้นเราจะให้เวลาเด็กถึงวันที่24กุมภาพันธ์ตัดสินใจจะสละสิทธิ์หรือไม่สละสิทธิ์ ถ้าสละสิทธิ์ก็แจ้งเข้ามาเราก็สละสิทธิ์ให้แต่ถ้าไม่แจ้งเข้ามาเราถือว่าเขายังคงยืนยันสิทธิ์ที่จะเรียนอยู่กลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม เราจะส่งชื่อกลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม ไปที่ Clearing House เห็นไหมฮะวันที่7มีนา มอ.ส่งชื่อผู้ได้รับคัดเลือกไปที่ Clearing House อันนี้คืออะไรครับคือต้องการเมื่อเราประกาศชื่อเบื้องต้นในวันที่2ให้เด็กตัดสินใจว่าจะอยู่ไหมถ้าไม่เอาก็สละสิทธิ์ไปซะ ถ้าสละสิทธิ์เราก็ไม่ส่งชื่อไป Clearing House แต่ถ้าเขาไม่สละสิทธิ์เขายืนยันจะเอากับมอ มอ.ก็จะส่งชื่อเด็กชุดนี้ไปที่ Clearing House นะ7มีนาส่งชื่อไป Clearing House ต่อจากนั้นเด็กกลางมีนานะครับอีกบรรทัดหนึ่งนักเรียนก็เข้าไปยืนยันเลือกมอ.หรือจะไม่เลือกมอ.ก็ได้ผ่าน Clearing House อีกครั้งหนึ่ง นะทุกคนที่ยืนยันเลือกมอ.ผ่าน Clearing House เมื่อ Clearing House แจ้งชื่อกลับมายังมอ.วันที่30มีนามอ.ก็ประกาศชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาครั้งสุดท้ายอันนี้คือของจริงละ เดิมทีมอ.ไม่เคยใช้แพทเลยแต่ปีนี้จะมี1คณะที่ใช้แพท คือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ซึ่งเปิดใหม่ปีนี้เป็นปีแรก และสถาปัตย์เขากำหนดว่าเขาต้องการวิชาความถนัดทางสถาปัตย์ นะอันนี้เราแขวนเราโฆษณาไว้นานแล้วเราพยายามกระจายข่าวว่าคนที่อยากจะเรียนสถาปัตย์ให้ไปสอบแพท ตุลานี้ซะด้วยนะเพราะจะต้องเอามาใช้ด้วยนะเราไม่จัดสอบเอง หน้า12ภาษาฝรั่งเศสมีดอกจันเห็นไหมฮะไปอ่านหมายเหตุ ภาษาฝรั่งเศสเนื่องจากมอ.ไม่ได้สอบภาษาฝรั่งเศสตรงนี้เขากำหนดบอกว่านักเรียน ต้องแสดงหลักฐานใบปพ.1จากโรงเรียนว่าเคยเรียนวิชาฝรั่งเศสมา หรือไม่งั้นเด็กก็จะต้องมีผลการสอบแพท 7.1 ก็คือวิชาภาษาฝรั่งเศสจากการสอบแพทไปแสดงในวันสัมภาษณ์ไม่งั้นจะปรับตก เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเด็กไม่รู้ยังไง เป๋อเหลอยังไงไม่รู้ไม่ ฝรั่งเศสไม่กระดิกสักตัวเลยแอร์แบสแดยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ เข้าไปเรียนฝรั่งเศสเขาสอนเกือบตาย เขาก็เลยบอกไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนั้นมันถ้ามันไม่มีพื้นเลยเนี่ยไม่ได้ แต่เนื่องจากเราไม่ได้มีการสอบฝรั่งเศสเขาก็เลยบังคับบอกว่าขอให้เอาผลตรงนี้ไปแสดงอย่างน้อยให้คุณรู้ว่าเราคุณมีกึ๋นเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสมั่งเหอะเขาจะได้สอนได้อย่างสบายใจหน่อยนะฮะนั้นอาจารย์ช่วยวงแล้วก็ดอกจันตรงนี้หน่อยนะฮะตรงหมายเหตุของคนที่อยากเรียนฝรั่งเศสตัวเองต้อง มีอะไรบางอย่างไปแสดงว่าเคยเรียนฝรั่งเศสมาหรือเคยสอบภาษาฝรั่งเศสตรงนี้มานะครับ ผู้สมัครที่คาดว่าจะเลือกแพทย์ชนบทเห็นไหมฮะ ขอให้เด็กส่งหลักฐานพวกนี้ใบปภใบทะเบียนบ้านอะไรต่างๆ ไปให้มอ.ด้วย ส่งไปให้ตั้งแต่ตอนสมัครขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1คือการเลือกชุดวิชานะครับยังไม่ได้เลือกคณะเลยนะฮะ ขอให้ตอนขั้นนี้เด็กถ้าอยากจะเรียนแพทย์ชนบทตอนที่แกเลือกชุดวิชาในการสมัครขั้นที่1ขอให้ส่งหลักฐานพวกนี้ไปล่วงหน้าเลย นะ เพราะว่าอะไรเราต้องตรวจหลักฐานครับถ้าว่าหลักฐานไม่ครบคือแกขาดคุณสมบัติไม่ได้เรียนในพื้นที่และแกสมัครเลือกคณะเข้ามาเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลา พอติดปุ๊บเนี่ยเราประกาศเนื่องจาก เราต้องตรวจหลักฐานล่วงหน้าถ้าไม่ตรวจล่วงหน้ามาตรวจใกล้ๆเกิดตรวจไม่ทันพลาดหลุดไปเนี่ยแล้วไปติดพอติดปุ๊บประกาศให้ไปสัมภาษณ์พอไปสัมภาษณ์กรรมการก็สัมภาษณ์หรือไปฝึกงานปุ๊บกรรมการบอกอ้าวคุณสมบัติคุณไม่ถูกต้องเนี่ยคุณมาได้ไงเขาปรับตกทีนี้เป็นเรื่องนะฮะ เพราะเราไม่ต้องการให้เด็กเก่งที่อยู่โรงเรียนเล็กๆโรงเรียนห่างไกลต้องเคลื่อนย้ายตัวเองเข้ามาเรียนในโรงเรียนใหญ่ๆในเมือง นะครับถ้าเขาเด็กเป็นเด็กเก่งที่อยู่โรงเรียนเล็กๆถ้าเขาเข้ามาโรงเรียนใหญ่ๆในเมืองเขาอาจจะกลายเป็นเด็กกลางๆหรืออาจจะเป็นเด็ก อ่อนเลยก็ได้เมื่อเทียบกับนักเรียนในโรงเรียนนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ย้ายโรงเรียนเขาอยู่ในโรงเรียนเก่าเขาถือว่าเป็น ชั้นยอดของโรงเรียนนั้นมอ.ก็ให้สิทธิ์อย่างนี้เพื่อเป็นการกระจายโอกาสลงไปยังโรงเรียนเล็กๆที่มีเด็กเก่งแต่ไม่อาจจะไม่มีกำลังทรัพย์เข้ามาเรียนในเมืองหรืออะไรต่างๆก็ยังมีโอกาสเข้าได้มากขึ้นนะ ไม่ได้ครับ เพราะเราสมัครผ่านโรงเรียน เวลานั่งสอบไปโรงเรียนมันไม่ใช่เหมือนระบบแกดแพท ที่เด็กจะ อยากจะสมัครที่ไหนไปสอบไม่เลือกได้ไม่ใช่ฮะเป็นระบบโรงเรียนนะครับ คือมีสิทธิ์สมัครนะแต่ว่าคะแนนอาจจะสู้เขาไม่ได้ นะครับเพราะแกดนี่เราก็สอบมาหลายปีแล้วนะครับทำไมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ไปสอบแกดไว้ นะครับ ก็ถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้ฮะแต่ว่าคะแนนแกดเป็นศูนย์อย่างเงี้ยมันก็ หายไปเยอะแล้วฮะคงโอกาสติดก็คงจะยาก เอ็นตรงของมอ.ใช้แกดตอนที่1ฉบับที่เป็นภาษาไทยนะครับอย่างเดียวแกดภาษาอังกฤษไม่ใช้นะครับ ใช้ฉบับ ตอนที่1เท่านั้น ถ้าอันดับ1ไม่ได้ไม่ติดนะครับเราก็มาดูอันดับ2ต่อไปอันดับ2แกเลือกคณะอะไรล่ะครับถ้าแกเลือกคณะนี้แล้วคะแนนแกถึงแกก็จะติดก็คือดูไล่ลงมาเรื่อยๆไง เวลาเราพิจารณาเราจะตัดอันดับ1ให้ก่อนอันดับ1 เอาอย่างนี้พูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน จะทำให้ง่ายๆที่สุด ผมต้องคิดแอนิเมชันในหัวตอนนี้ทันที อย่างนี้สมมติว่าเด็กนักเรียนเลือกอันดับหนึ่งสมมติว่าอันดับหนึ่งเป็นคณะดิจิตอลมีเดียของคุณมาร์กเนี่ยนะฮะ รับ30คนถูกไหมครับ ใครบ้างที่เลือกดิจิตอลมีเดียเป็นอันดับหนึ่งสมมติว่ามีคนเลือก100คนแต่เราจะรับ30คน เราก็เอา100คนที่เลือกอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นเอา100คนเนี่ยมาเรียงคะแนนปุ๊บใครที่อยู่สูงสุด30คนแรก ติด ดิจิตอลมีเดียเป็นอันดับหนึ่ง จบไปแค่นี้ก่อนพัก ต่อไปเราก็มาดูอันดับ2ใครมั่งที่เลือกดิจิตอลมีเดียเป็นอันดับ2เราก็เอาทุกคนสมมติว่าเลือกดิจิตอลมีเดียเป็นอันดับ2มีอยู่300คนสมมติ เราก็เอา300คนนี้มาเรียงคะแนนปุ๊บ พอเรียงเสร็จปุ๊บเราไปดูไอ้คนแรกสุดของคนที่เลือกอันดับ2เนี่ยนะ มันชนะไอ้คนที่ติดอยู่แล้วคนท้ายสุดไหม ถ้ามันชนะไอ้ตัวนี้เข้าไปเสียบแทนแล้วเขี่ยคนนี้หลุดออกมา อย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะก็ง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณเลือกอันดับ2มีโอกาสติดไหมมีโอกาสติดถ้าคุณชนะคนที่เลือกอันดับ1แล้วบวยท้ายสุดที่ห้อยท้ายสุดก็เข้าไปเสียบแทน พอเสียบแทนปุ๊บไอ้คนที่1นี่ก็หลุดออกมาแล้วก็ไปจัดอันดับ2ให้เขาซะ ต่อไปพอจัดอันดับ2หมดปุ๊บเข้าไปเสียบแทนหมดไอ้ที่เหลือเสียบไม่ทันก็ตกไปหมดก็ไปจัดอันดับ2 3 4ให้เข้าไปต่อไปเราก็ไปดูดิจิตอลมีเดียใครเลือกบ้างเลือกเป็นอันดับ3ก็เอาคะแนนมาเรียงใหม่แล้วก็ดูชนะไหมอ้าวคราวนี้ไม่มีใครชนะเลยอันดับ3ที่เลือกดิจิตอลมีเดียก็ไม่มีใครติดเลยอย่างเงี้ยเราก็ทำไล่ปุ๊บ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 เป็น step แต่มันเร็วมากมันคอมพิวเตอร์มันทำนะฮะ